พี อาร์ พาส่ง แม่ปูนา เจ้าของแบรนด์ ปูนาฟ้าใส
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับดราม่าที่เป็นประเด็นร้อนอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากรู้จักแม่ปูนา เจ้าของแบรนด์ปูนาฟ้าใสค่ะ แม่ปูนานะคะ เป็นใครมาจากไหนมีจุดเริ่มต้นยังไง คลิปนี้จะพาไปเปิดโปรไฟล์ของแม่ปูนากันค่ะ จริงๆ แล้วชื่อของเขาคือคุณบีมค่ะ ผู้เป็นเจ้าของร้านปูนาฟ้าใส ก่อนจะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัด โดยการเป็นแม่บ้านดูแลความเรียบร้อยจนกระทั่งมีความคิดที่อยากจะกินปูนา ซึ่งเป็นเมนูที่หากินยากมากๆในกรุงเทพ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มทำการหาข้อมูลต่างๆ เช่นดูใน YouTube และก็เริ่มลงมือทำในช่วงโควิดค่ะ ซื้อปูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มาเลี้ยงจำได้ว่าประมาณ หนึ่งร้อย คู่ เอามาเลี้ยงเพื่อจะทำกินเองเท่านั้นค่ะ กินไปกินมาลูกก็บอกว่าแม่ทำขายได้ไหม และจุดเริ่มต้นเมนูแรกนะคะ ก็คือในงาน Upskill Thailand สองพันยี่สิบสาม จักรวาลสร้างอาชีพ โดยทางเส้นทางเศรษฐีออนไลน์เนี่ยได้เชิญคุณบีมไปออกรายการ เพื่อเล่าประสบการณ์ทางการสร้างอาชีพของตนเอง เมนูแรกที่คิดได้ก็คืออ่องมันปูค่ะ เรียกว่าคุณบีมนะคะ หรือแม่ปูนาปูนาฟ้าใสเนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากการแค่ทำกินเล่นๆ สู่การเป็นเจ้าของธุรกิจกับจักรวาลสร้างอาชีพค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset